สวัสดีค่ะพี่น้องไปสิพาไปเบิ่งงานแข่งเรือค่ะ อยู่บ้านของสราวุธเด้อค่ะ ไปเบิ่งค่ะ
เรือกู้ภัยร่มก็ช่วยกันนะครับ เพียงอยู่ตรงไหนเนาะเพียงไฟ งานช่วยไปกู้ภัย
จำไว้จำไว้ต้องเป็นต้องเป็นเพื่อพาไปเด้อ
ก็ขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้มีศรัทธาร่วมบริจาคสนับสนุน นะครับในการแข่งขันเรือประเพณีในวันนี้ ตายเพราะงู
ความเสียหายในปีนี้นะแก่เรือกู้ภัย ปฏิคมนะครับหมวยเอกเซ็กสบึมมอหยอกเสือเสือเด้อหมวยเอกเซ็กสบึม ขอบคุณครับปฏิคมน้ำร้อนน้ำชากาแฟ ครับเพียบ มาให้ผู้บรรยาย ขอบคุณครับพ่อค้าแม่ค้าขอให้ขายดีเด้อพ่อค้าแม่ค้าพ่อค้าปิ้งไก่พ่อค้าส้มตำ
เออ
พ่อค้าลูกชิ้นนะครับ เด้งดึง คู่ คู่ไหน
เรือพรบุตรา นี่คือรอบที่สอง ถ้าหยุดกลางชนะอยู่ก็เดินก็ ผู้แพ้รอชิงที่สาม
แดดฮ้อนแรงพี่น้อง
ส่วนผู้ชนะจะรอชิงที่หนึ่ง
เหย้าแดดจ้ะล่ะ
ในรอบรองชนะเลิศ
สราวุธกันเหย้า
รับทราบนะครับผู้จัดการทีมเรือ
คนค่ะเรือสองลำกำลังตั้งลำอยู่คนละลุ่มลุ่มร่องน้ำนะคะ
ตอนนี้เรือทั้งสองลำ ไปรอที่จุดปล่อย เจ้าปู่ขุนหลวง
มาแล้วค่ะพี่น้องมาแล้ว
จากพระราม
แปดแปด
มาแล้ว
ออกมาแล้วเรือคู่ที่สิบเอ็ดในครับร่างเรือขอตูนตาตั้งมือก็ได้อยู่ในน้ำแดงเป็นเจ้าปู่เทพขุนหลวงลงน้ำกันตั้งคอยตั้งเบ็ดตั้งคอยตั้งเบียดตั้งคอยตั้งเสร็จโอ้ยเฮ้ยตามมาเลยดานี่มันดานี่มันเจ้าใครไว้ดาไปอยู่หัวคอท้ายไปหัวคอท้ายไปแล้ววะขุนหลวงขุนหลวงขุนหลวงเจ้าเก่าขุนหลวงเจ้าเด็กอยู่เป็นพอตูนตา
พอตูตารองน้ำแดงไม่ยอมเป็นกันได้รองน้ำดีว่ากันเด้อพอตูตาจากพระรามเจ็ดอยู่รองน้ำแดงพอเออผมเจ้าสู่เจ้าคุณรองน้ำแดงรองเจ้าหลวงเจ้าคุณรองน้ำแดงผาจูหล่อ จับเอาจับเอาพอตูตารองน้ำสองพอตูตา
รอบนี้อาจีครับเออบีอาจีระวังพอตูตอนในร้องน้ำเลยกับเรือเจ้าบูเทพคุณหลวงเลยร้องน้ำเลยต่างฝ่ายต่างลุกต่างฝ่ายต่างเดือดใครเขาอยากอยู่ใครก็อยากอยู่ใครใครไม่อยากอยู่ดูแล้วมา ใครใครเป็นลูกใครจะเป็นจ่าใครจะเป็นพ่อใครจะเป็นพ่อใคร
โย โอ้โอ้ โอ้โอ้ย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 ขึ้นได้ยะโอ้ย โอ้ยแน่ว่ะ แซงเสย โอ้
ห้าพฤศจิกายนนี้ อีกไม่ไกลองค์การบริหารส่วนตำบลกุดขาคีมของเราจัดเหมือนเช่นเคยครับพี่น้องจัดเหมือนกับปีที่แล้วคืองานลอยกระทงครับพี่น้องลอยกระทงปีนี้เราจะจัดยิ่งใหญ่ให้ยิ่งใหญ่กว่าปีที่แล้วเพราะว่าปีที่แล้ว
ขออนุญาตขออนุญาตไล่เรียงครับขออนุญาตไล่เรียง
โอ้เขาทาได้ป่ะ
เรือ เจ้าปูสมิงดำ
งานแข่งเรือบ้านน้องห้อย
ไปเรือหัวใจ
งานแข่งเรือบ้านกุดขาคีมนะคะพี่น้อง
เอาครับต่อด้วยที่งานประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งปีนี้องค์การบริหารส่วนตำบลกุดขาคีมของเราจะเพิ่มรายการนะครับ
เทพในรุ่นเก้าเก้า
อ่ารอสิปล่อยอีกคู่หนึ่งเด้อพี่น้อง
อีกสองลำที่จะรอกัน
มาแล้วมาแล้ว
อุ้ยออก
มาแล้วค่ะ
ออก มาจริงๆซะด้วยสำหรับ
ปัจจัยเทตอนนี้หายมานี่จะเจอผลงานคนนั้นที่อยู่มันยังไฟติดไฟนั่งเลยคุณพนังอยู่นั่งดูนะตามทุกไอ้เป็นอยู่ประจาเป็นตัวเป็นนายเจ
เรือสมิงดำแจ้งความผักกาใส่เลือด
โอ้พ่อใหญ่บ้างพ่อใหญ่บ้าง
เทพรู้ขยับตาม้มาเทพบุญเจ้าก็เทพขยับตามมาเทพ
โอ พ่อใหญ่บ้าง
เจ้าปูตะลุยเจ้าปูสมิงดำก็ลำเทพรู้เก้าเก้าอยู่มาเลยตั้งความตั้งตั้งความตั้งเสียตั้งความตั้งเสียตั้งความตั้งเสียตั้งความตั้งเข้าจะกับไม่ว่าหูปั๊บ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 เทพรู้เทพรู้ไม่กลัวใครใครสิงห์สิงห์
เออเออ เอ้ยชมพู่เก่งเว้ย
บุญเทพลุเทพลุตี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 มาเทพลุนี้นี่นี่เดี๋ยวจะบุญมาตามมาตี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 มาตีตีเลยตอนนี้ไม่รู้ว่าใครเป็นใครตอนนี้เทพลุนี้นี่นี่เทพลุออกมาว่าอย่างไรว่าจะ
เรียบร้อย คู่หนึ่งแล้วค่ะพี่น้องกำลังมาแล้วนะคะ
เพชรนี้เพชร
เออ
อยู่รองอะไรเพชรคงคาอยู่รองอะไรเพชรคาเรือเรือจังจังจังเพชรจังจังเรือจากทางบ้านปูหกว่ายังไงเพชรชัยเพชรชัยอยู่รองนี้นี่นี่นี่มาว่าไงเพชรชัยเพชรคงคาว่าไงเพชรคงคาเข้มยังไงว่าไงเพชรคงคาเพชรเพชรนำชัยว่ายังไงเพชรนำชัย
ผมเย็นถึงเรือไปมาเรือไปมาขอแจ้งกันอีกครั้งหนึ่งขอแจ้งกันจะไม่มีสามาเพชรคงคาก็ฉันไม่ยอมฉันไม่ยอมเพชรคงคาเพชรไม่ร้อยหัวตรงใจ้หัวแล้วมันเพชรตั้งใจเพชรแดงตู้มาเพชรแดงพักมาเพชรคงคาหัวเรือหัวเตี้ยหัวเรือคนนี้
เอาเอา โอ สีแดงชนะ
เรือเข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย โอ้พี่น้องนี่คือความสนุกสนานของงานเทศกาลการแข่งเรือเด้อค่ะ
ผลการแข่งขันเรือในคู่ที่สิบห้าระหว่างเรือเพชรนำชัยร่องน้ำแดง
สถานที่สาวหนุ่ยอยู่นี่ก็คือตำบลกุดขาคีมนะคะบ้านดงเค็ง
พบกับเรือเพชรคงคาร่องน้ำเงินผลการแข่งขันปรากฏว่า
ขึ้นอบตกุดขาคีมเด้อค่ะพี่น้อง ลำน้ำที่เห็นนี่คือลำน้ำมูลเด้อค่ะ
เรือ เพชร คงคาร่อง เพชรนำชัยร่องน้ำแดงเป็นฝ่ายชนะจ้า
เป็นการพายเรือแปดฝีพายนะคะหนึ่งสองสามสี่
ต่อไป มาที่ของเพชรผักทองเพชรผักทองครับเพชรผักทอง้
โอ
กับสัทธาวารีวารีระดังจากบ้านยางตำบลบางอำเภอท่า
เขาท้าเขาท้า
ตั้งพอตั้งเป็นตั้งพอตั้งเบียดตั้งพอตั้งเจ็ดตั้งพอตั้งหัวโค้งพอไปหัวโค้งพอไปมาเจอสักแสงสีสัทธาวารีในทีนี้ให้ใจเย็นเดียว
มาอีกแล้วค่ะพี่น้องอันนี้คู่ที่สิบหก
โอ้โหเหลือลอยมาลอยมาทั้งคู่ทั้งสองลำเทสักทองรองน้ำแดงสัตว์ที่อยู่ร่องน้ำเงินตอนนี้ยอมใครไม่ได้ยอมใครไม่เป็นเพราะรอบนี้เป็นรอบน็อกเอาใครแพ้คือตกรอบอย่างเดียวเทสักทองว่าอย่างไรร่องน้ำแดงเทสักทองนี้นี่นี่เทสัตว์วรีก็หนีจี้จี้มาติด
ถ้าแพ้ตกรอบนะคะถ้าแพ้ตกรอบ
ร่องน้ำแดงจี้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 นี่นี่นี่เข้ามาสักทองยอมใครไม่ได้ยอมใครเป็นร่องน้ำแดงนี้นี่นี่นี่อย่างเดียวเลยเจอเลย
ใจไหนเทพผักทองร่องนี้รอบรอบรอบแล้วเอาสามคันในยิ่งรวดรวดทั้งสองเลยใช้ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันนางต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันชาทางรีก็ไม่ยอมเพชรผักทองไม่ยอมต่างฝ่ายต่างไม่ต่างฝ่าย สัทธาวรีคือเพชรผักทอง
ขาดลอยขาดลอย โอ้ย
มองหน้าก็รู้ใจนะมองหน้าก็รู้ใจปล่อยให้เรือ ประชัยเล่นลงมาเลยยกขอโทษของที่เดินแล้วนะตามเด็กตามเบียดตามเสตามตีอาละวายอาละเวใครจะอยู่ใครไปในเมื่อทอมพี่เก็บไม่ตกกันเขาเป็นเจอขึ้นเวแสงสีแดงเวแสงสีน้ำเงินเลยจ้า
โอ้โหที่ดาวใช้ว่าไงที่ไอ้ก็ใช้ต่างคนต่างหนีมาแล้วเทบาบรินาวาเทบาบรินาวาร่องน้ำเงินว่ายังไงเทที่ไอ้ใช้ก็ไม่ยอมเทบาบรินาวาร่องน้ำเงินหนีนี่นี่จี้จี้เข้ามาแล้วเทที่ได้เองใช้ว่าไงร่องน้ำที่ได้เองใช้ที่ได้เองใช้หนีนี่กู้ไฟผู้ปาหนีเจอเจอขึ้นไปอยู่บนฝั่งที่หน้าตัวเล็กหนีขึ้นไปอยู่บนกองไม้ขีดไปไม่น่าตัวขึ้นไปนั่งโบราซาไม่รู้ใครเป็นหมูเป็นจ่าเป็นผู้ว่าเป็นนายอำเภอเทบาบริก็ไม่ยอมนาวาก็ไม่ยอมเทที่ได้เองใช้ก็ไม่ยอมแดงนั่นว่ายังไงร่องน้ำแดงเทเบกใช้หนีหนีหนีจี้จี้จี้หนีอย่างเดียวเลยจ้า
อาละวายมวยถูกคู่มวยถูกคู่คนดูจุกใจในเมื่อมวยถูกคู่คนดูจุกใจตามพาตามข้อตามพาตามคนตามพาตามเบียดตามพาตามเสียดตามพาตามสีมาแล้วเทสลีก็ข้อข้อหัวข้อซ้ายไปที่ได้ยังไงหัวข้อซ้ายไปเพื่อตามพาตามข้อเอาเลยเบียดเสียดสีหัวปี้หัวปี้กันมาพุ่งหอยตะวันต้องหนีแทนไปนะเทเอกชัยที่ไหนเอกชัยมาแล้วจ้ะที่ไหนเอกชัยลงน้ำเลยเทเทผลพิญลงน้ำเลยเอาเบียดมาเบียดมาแข่งกันที่มาแล้วจ้า
คือลีลา
เอาตอนนี้ ที่จริงๆตอนนี้ของยี่สิบตอนนี้หัวหัวกับเพียงว่ายังไงจากเบอร์ตั้งแบบนี้